สวัสดีชาว tsx ที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกันเช่นเคย เดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูขุนพลในจักรวาล tsx กัน รับรองว่าถ้าทุกคนได้เห็นมันแล้วเนี่ย จะต้องร้องว้าวไปตามๆกันอย่างแน่นอน และช่วงนี้มันมีกิจกรรม patch อัปเดตเข้ามาพอดี คือถ้าคุณสุ่มขุนพลนะ มีโอกาสที่จะได้ขุนพลในจักรวาล tsx ทั้งหมดเลย ก็คือมีโอกาสสุ่มได้ทุกตัวขึ้นอยู่ที่ว่าดวงของคุณเนี่ยจะมีหรือเปล่า และมันมีกิจกรรมหนึ่งนะ ซึ่งผมว่ามันว้าวมากๆ ก็คือการส่งขุนพลไปกับรถม้า ที่มันว้าวคือถ้าเราส่งไป1ครั้งเนี่ย1ตัว เราจะได้กลับมา 20 ทอง ปกติ 1 วันมันส่งได้ 3 ตัวใช่ไหม ก็แปลว่าเราจะได้วันละ 60 ทอง แต่ผมเนี่ยส่งไป 4 ตัวเลย เพราะว่าตัวที่ 4 มันจะต้องจ่ายทองไป 10 ทอง แต่เราได้คืนมา 20 ทอง เท่ากับว่า 1 วันเราจะได้ทั้งหมด 70 ทอง โอ้ยโคตรดี แล้วผมเนี่ยเก็บไปได้จนถึง 1,000 กว่าทองแล้วนะ แต่ว่าเผอิญเอาไปสุ่มการ์ดก่อนทุกคน คือด้วยความที่เราติด TSM มา เราคิดว่าระบบการ์ดเนี่ยมันเป็นระบบที่ดีที่สุดแล้วสำหรับในการเริ่มต้น เพราะมันเพิ่ม status ทั้งขุนพลแล้วก็ตัวละครของเรา แต่ปรากฏว่าพอสุ่มไปปุ๊บ อ้าว มันก็ไม่ได้การ์ดดีๆ รู้งี้มาสุ่มหาขุนพลดีกว่า เราก็คิดว่าเฮ้ยโอกาสที่มันจะได้เนี่ยมันน้อยมากเลยนะ แล้วเราจะได้มันเหรอ แต่เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะหมดกิจกรรมก่อนไหม ถ้าเกิดเก็บทองทันนะ 900 ทองเนี่ย อาจจะลองสุ่มอยู่ 1 ครั้ง เดี๋ยวเรามาไล่ดูไปทีละตัวดีกว่าว่ามีตัวไหนบ้าง ตัวแรกเนี่ย ชื่อเนี้ยทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่ามันคือตัวอะไร มันก็คือลิปโป้นั่นเอง แต่ขุนพลพวกนี้ผมเรียกมันว่าขุนพล NFT นะ แต่ของไทยเนี่ยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร เพราะว่ามันมีตัวยึกยึกยือยือเนี่ยอยู่ข้างหลังมันเหมือนกันเลยเห็นไหมไอตัวเนี้ยเห็นไหมเหมือนกันเลย นี่คือขุนพล NFT ลิปโป้เวอร์ชันเนี้ยบอกเลยว่าโคตรแจ่ม ทุกคนเห็นไหม skill มันเนี่ย คือแค่ทุกคนเห็น skill เนี้ยก็น่าจะร้องว้าวแล้วเป็นเวอร์ชัน EX บอกเลยว่าโคตรแรง แล้วมี buff พื้นไฟด้วย ในส่วนของ skill จิตเนี่ย ผมยังไม่แน่ใจว่ามันทำอะไรได้ แต่น่าจะโหดพอสมควร ทีนี้ย้ายมาดูทางฝั่ง status ทุกคนเห็นแล้วเป็นยังไงบ้าง คือถ้าใครที่ใช้ลิปโป้เวอร์ชันปกติอยู่ก็น่าจะโยนทิ้งไปได้เลย สมมุติว่าคุณสุ่มได้ตัวเนี้ย คือแบบโจมตีหน้าเกือบ 200แล้วขาดอีกแต้มเดียว ป้องกันไวนี่มาครบเลย แล้วไวเริ่มต้นที่ 243 นี่ยังไม่ได้ใส่ของไวเลยนะขุนพลบางตัวเนี่ยใส่แล้วใส่อีก <laughs> กว่าจะได้ไวถึง200โคตรยากแต่ตัวเนี้ยแจ่มจริง ทีนี้มาดูตัวที่2กันบ้างตัวเนี้ยเป็นธาตุแสง ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็น กุนซือนะยอดกุนซือก็คือขงเบ้งนั่นเองแต่ขงเบ้งเนี่ยมันเป็นธาตุแสงแล้วก็ skill ค่อนข้างดีมากๆเห็นว่า skill จิตเนี่ยมีคนในกิลของผมเนี่ย ทดสอบไปแล้วนะ มันคือจะโจมตี6เป้า มีโอกาสติดเผาไหม้แล้วก็ติดไฟช็อต โคตรดีนะครับใครได้ตัวนี้แล้วสามารถสุ่มหา skill จิตมันได้อีกบอกเลยว่าสุดคุณไม่ต้องไปทำอะไรละลุยหอตะลุยด่านอะไรเนี่ยไปได้หมดเลยแล้วมี skill กวาดด้วยเห็นไหม โอ้ skill เก็บเวลก็มี โอ้ยังแจ่มอ่ะปัญญาเริ่มต้นที่192ป้องกันแล้วก็ไวครบจบในตัวเดียว ตัวต่อมาก็คือเตียวเซียนเตียวเซียนเวอร์ชันนี้โคตรแจ่มทุกคนมาในเวอร์ชั่นของชุดนักเรียน ตอนแรกเนี่ย ที่มันทำอาวุธออกมา 99 Pro Max ผมคิดว่ามันเป็นของเตียวเซียนเวอร์ชั่นก่อนไม่ใช่เนี่ยมันเพิ่งปล่อยมาตามมาทีหลัง ตัวเนี้ยโคตรดีนะใครสุ่มได้เนี่ยผมโคตรอยากได้เลยแต่โอกาสที่จะได้มันก็น้อยมากๆนางก็มาพร้อมกับ skill เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามี skill เก็บเวลมาด้วยอันนี้น่าจะคล้ายๆกับธนูไฟ ส่วน skill จิตเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำอะไรได้นะมันน่าจะเป็นการเหมือนกับปล่อยน้ำแข็งออกไปจู่โจมมาทุกคนแต่ยังไม่แน่ใจ ดูปัญญา ป้องกันแล้วก็ไวโคตรดีแต่แค่มีสลาย6เป้านี่ก็ถือว่างดงามมากแล้วมี skill กวาดอีกโอ้โห skill เก็บเวลครบองค์ ตัวต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตั๋งโต๊ะใครเคยบูลลี่แกไว้เนี่ยมารับผิดชอบซะดีๆมาครั้งนี้บอกเลยว่าโคตรเทพ มีกลางกระจก2เป้าหน้าหลัง อันนี้น่าจะเป็น skill เดียวกับของคุณตามั้งแล้วก็มีขวาน มีฟันใต้ดินก็คือ skill เก็บเวลนั่นเองสามารถ combo ได้ในส่วนของ skill จิตผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้แต่ตั๋งโต๊ะเวอร์ชันนี้ก็ไม่ได้ต่างจากตั๋งโต๊ะเวอร์ชันก่อนสักเท่าไหร่ต่างแค่ skill ที่มันแบบก้าวกระโดดไป มากๆเลย แต่ status เนี่ยมาคล้ายๆกันก็คือมาแนวโจมตีกับป้องกันเป็นหลัก ส่วนความไวยังไม่ค่อยเท่าไหร่ผมคิดว่ามันน่าจะเซตไวมาให้สัก120น่าจะดีแต่มันไปเพิ่มในส่วนของค่า HP ทุกคนเริ่มต้นที่ 1,000 เลยตัวก่อนหน้านี้มันเริ่มต้นแค่เท่าไหร่เอง เนี่ย800 700เองแต่ตัวเนี้ยมันได้ อัพขึ้นไปเป็น 1,000 ตัวต่อมาก็จะเป็นกวนอู อันนี้ก็เป็นขุนพลในดวงใจของใครหลายๆคนตั้งแต่เวอร์ชั่นก่อนแล้ว มาเวอร์ชันนี้เขาก็เป็นขุนพล NFT ส่วน skill เนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากๆ มันมีหมอกภูผาทุกคน แล้ว skill จิตก็น่าจะคล้ายๆกับเวอร์ชั่นปกติ กวนอูเวอร์ชั่นปกติ น่าจะเป็น skill โจมตี แต่ผมยังไม่มั่นใจว่ามันเป็นกี่เป้าหรืออะไรยังไง เพราะเวลาแปลออกมาแล้วโคตรกำกวมทุกคน อาจจะต้องรอของเซิร์ฟเวอร์ไทยหรือไม่ก็รอใครสักคนที่สามารถจะสุ่มหาได้แล้วก็มาทดสอบให้พวกเราได้ดูกัน โจมตีเริ่มต้นที่ 186 นี่โคตรแรงเลยนะเนี่ย ความไว 119 คือคุณจะเอาไปโจมตีลงลุยด่านตะลุยหออะไรได้หมดเลย มี skill ป่วนด้วย แถมไวด้วยนี่คือแบบตอบโจทย์สุดๆ ตัวต่อมา ก็จะเป็น เล่าปี่ เล่าปี่ NFT ตัวนี้ มีแจกนะ จะบอกว่าแจกก็ไม่เชิงมันเป็นโปรโมชั่นเติมเงิน และคิดว่าน่าจะเป็นแพ็กเกจเดียวกับของ ที่ไทยกำลังจะเอามาเปิดก็คือเจ้าแพ็กเกจเริ่มต้นนี้แหละ เพียงแค่คุณเติมแพ็คไหนก็ได้ที่มันได้ 33 ทอง คุณก็จะได้เล่าปี่ NFT ไปใช้แบบฟรีๆกันเลย และ skill ก็ค่อนข้างจะดีมากๆ อันนี้ก็เป็น skill ที่หลายๆ คนใฝ่ฝันก็คือระฆังทอง ส่วน skill จิตน่าจะเป็น buff เพิ่มว่องไว อันนี้ผมก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ status เนี่ยโคตรโคตรเต็มนะทุกคน ดูปัญญา โจมตี ป้องกัน ไว คือสมดุลไปทุกส่วนเลย ไม่มีที่ติจริงๆ ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวที่ น่าจะหมดแล้วตระกูล NFT ตอนนี้มีแค่1ลิปโป้ขงเบ้ง เตียวเซียน ตังโต๊ะ กวนอู แล้วก็เล่าปี่ ขาด1ตัวนะ ยังไม่ครบ3พี่น้องก็คือเตียวหุย แต่คิดว่าน่าจะมาในอีกไม่ช้านี่แหละ อาจจะต้องรอดูอีกทีนึง ส่วนตัวอื่น ก็เป็นตัว ปกติที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะ สามารถใช้ได้ยาวๆเลยทุกคน มันเป็นขุนพล แจกในช่วงเริ่มต้น เมื่อทุกคน login เข้ามาในเกม พวกคุณจะได้ขุนพลตัวนี้แหละไปใช้ บอกเลยว่าพอจุติหนึ่งแล้วคือมันดีมากๆทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ skill อาวุธกันดีกว่า เมื่อเรามีขุนพลคู่ใจแล้วเนี่ย มันก็จะต้องมาพร้อมกับอาวุธด้วย แต่กว่าที่คุณจะสุ่มได้แบบครบองค์ทั้ง skill จิต ทั้ง skill อาวุธ บอกเลยว่าน่าจะหมดเยอะพอสมควรยากมาก เริ่มจากตัวแรกอันนี้เป็นของขงเบ้ง ขงเบ้งเนี่ยถ้าแปลนะ มันแปลว่า มีความเป็นธรรมในการจัดการกับสิ่งต่างๆให้รางวัลและการลงโทษที่ชัดเจนและเพิ่มความคล่องตัวของทีมตั้งแต่ต้นและปลายรอบ ขีดเส้นใต้ครับว่าเพิ่มความคล่องตัว มันน่าจะเป็นบัฟเพิ่มความว่องไวหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแต่มันน่าจะมีอะไรที่เหนือกว่านั้นนะทุกคน ยังไงต้องรอความชัดเจนจากเซิร์ฟไทยแล้วล่ะ เพราะว่าทางนี้ก็ยังไม่มีใครที่สามารถที่จะสุ่มได้ ส่วน 99 Pro Max อาวุธของน้องเตียวเซียนชุดนักเรียน อันนี้ผมได้แปลให้ทุกคนได้รู้แล้วก็คือว่าสามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้ 6 เป้า และ เหมือนกับว่า พอชุบขึ้นมาแล้วเนี่ยมันทำอะไรได้นะผมจำไม่ได้แต่ว่าโคตรแจ่มอ่ะบอกเลยว่าแจ่ม คือมันจะบัฟเพิ่มพลังโจมตีด้วยหรือเปล่าผมไม่มั่นใจ ตอนนั้น <laughs> ต้องย้อนกลับไปดูคลิปนู้นนะเพราะคลิปนู้นเนี่ยแปลไว้แล้ว แต่ว่า คือมันดีแหละบอกเลยว่าดีมากเตียวเซียนเวอร์ชันเนี้ย ตัวต่อมาก็จะเป็นของตั๋งโต๊ะตั๋งโต๊ะเนี่ยพอแปลแล้วมันก็เป็นแบบ มันดูกำกวมอ่ะ สถานะต่อต้านจะถูกปล่อยออกมาหากปล่อยศัตรูมันจะสร้างความเสียหายให้กับบุคคลแบบสุ่ม ขีดเส้นใต้คำว่าสถานะต่อต้านจะถูกปล่อยออกมาแปลว่าอาจจะทำให้ในทีมเนี่ยต้านทานสถานะผิดปกติได้หรือเปล่า และถ้ามีการปล่อยใส่ศัตรูเนี่ยจะกลายเป็นสร้างความเสียหายให้กับศัตรูแบบสุ่ม อาจจะปล่อยสถานะออกไป แต่ถ้าใช้ใส่ในกลุ่มของเราอาจจะเป็นการต้านทานสถานะน่าจะประมาณนั้น ตัวต่อมาก็จะเป็นของกวนอู กวนอูเนี่ย skill ก็น่าจะเป็นไปในทิศทางการโจมตีซะมากกว่าเขาบอกว่า เรียกบารองเพื่อเปลี่ยนเส้นทางความเสียหายซึ่งสามารถเสริมกำลังและช่วยเหลือคนสองคนในแถวเดียวกันได้ ฟังแล้วก็ ดูแปลกๆนะ คือตกลงมันเป็น skill โจมตีไหมทุกคนสามารถเสริมกำลังและช่วยเหลือคนสองคนในแถวเดียวกันได้เสริมกำลังอาจจะเป็น buff เพิ่ม critical เพิ่ม damage critical หรือเปล่าหรือเพิ่มความเสียหายการโจมตี อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่า2คนในแถวเดียวกันก็คืออาจจะข้างๆกวนอูอ่ะใครก็ได้2คน แต่ใช้ SP เยอะมาก น่าจะเป็น skill โจมตีอ่ะทุกคน ทีนี้ตัวต่อมาก็จะเป็นของ ตัวนี้คือ เล่าปี่ เขาบอกว่าความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับเนี่ย สามารถโจมตีคนได้6คนและใช้ SP 262 เดี๋ยวนะ ความเสียหายทั้งหมดได้รับจาก อะไรไม่รู้อะเลนบ้าเหรอ สามารถโจมตีคนได้6คน น่าจะเป็น skill โจมตีหมู่6เป้าแต่ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ อันนี้ก็ต้องรอความชัดเจนอีกทีหนึ่ง ตัวสุดท้าย ตัวนี้มีชื่อว่าตังไปนะ skill อาวุธน้องก็ค่อนข้างดีเหมือนกัน คือมันจะทำให้ศัตรูเนี่ย ติดหลับไหล คล้ายๆกับ skill ของปาโตเย่ามานใครที่เกิดทันในช่วงยุคนั้นที่มีการปล่อยปาโตเย่ามานออกมาให้พวกเราได้ซื้อจับจองกันมันจะมี skill อยู่ skill หนึ่งที่เป็นไคลแม็กของเกมมากๆก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยหลับ skill อาวุธของน้องตังไปเหมือนกัน ใช้เหมือนกันอันเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นเป็นขุนพลที่สามารถปั้นได้ยาวๆทุกคนตัวน้องตังไปเนี่ย อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นี่คือขุนพลในจักรวาล TSM ทั้งหมดเอ้ยไม่ใช่ tsx เห็นแล้วก็พร้อมหรือยังทุกคนใกล้เปิดแล้วนะอดใจรออีกไม่นานไปละบ๊ายบาย